ด้วยความที่ตัวรถเนี่ยครับอายุแค่ 6 เดือนนะแล้วก็เลขไมล์400 แล้วลองดู rate ราคาท่านผู้ชมไม่เกิน 600,000 แบบนี้เพราะฉะนั้นครับนี่คือรถกระบะป้ายแดงในราคามือสองชัดๆเลยนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ครับผมมีรถกระบะ All New Mitsubishi Triton อายุ 6 เดือนเลขไมล์400 มานำเสนอนะฮะแล้วก็เป็นรุ่นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ผมไม่เคยมานำเสนอให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เวลาผมรีวิวหรือว่าทดลองขับเนี่ยผมจะไปรีวิวพวกตัวที่เป็นรุ่น Athlete ไปเลยหรือไม่ก็เป็นตัว Plus Ultra ใช่ไหมครับแต่สำหรับรุ่น Plus Prime แบบนี้ยังไม่เคยนำเสนอเท่าไหร่เนาะซึ่งผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะท่านผู้ชมนอกจากว่าตัวรถอายุจะน้อยแล้วนะครับราคาจะประหยัดเลขไมล์ก็น้อยด้วยเนี่ย ออปชั่นไม่น้อยตามนะ ออปชั่นยังดีกว่ารถบางแบรนด์อีกนะจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจรถ All New Mitsubishi Triton อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราอยากได้ตัวรถที่มีราคาประหยัดกว่ารุ่น Athlete หรือว่ารุ่น Plus Ultra เนี่ยผมแนะนำให้ดูตัว Plus Prime ได้ฮะจะตอบโจทย์ด้านความคุ้มค่าได้ดีมากๆนะครับท่านผู้ชมทั้งนี้เองนะครับท่านผู้ชมที่ผมบอกว่ารถคันนี้อายุรถ 6 เดือนนะครับเลขไมล์400 มันมีที่มาที่ไปยังไงทำไมถึงเรามีรถแบบนี้มาจำหน่ายได้ในตลาดมือสองแบบนี้ใช่ไหมฮะผมต้องเกริ่นแบบนี้ก่อนนะครับเนื่องจากว่า Mitsubishi Motor เนี่ยตอนที่เขาเปิดตัวรถ All New Mitsubishi Triton มาใหม่ๆในช่วงปีที่แล้วเนี่ยเขาทำการตลาดหนักมากๆท่านผู้ชมคือมีทั้งแบบว่ารถ test drive ให้ลูกค้าลองนะครับรถ demo ให้ลูกค้าลองเปิดลองนั่งอะไรแบบนี้รวมถึงรถสาย display แบบนี้ด้วยนะครับหลายๆท่านอาจจะงงมันคืออะไรนะครับคือรถ test drive ก็ตรงตัวนะท่านผู้ชมคือแบบว่าอ่ะคุณขึ้นไปขับได้ไปลองขับได้เล่นระบบได้อะไรอย่างเงี้ยลองได้หมดเลยนะครับแล้วก็รถ demo เองจะเป็นรถที่จอดแต่ว่าเปิดประตูได้ขึ้นไปนั่งได้ switch on ได้แต่ขับไม่ได้นะครับส่วนรถ display ก็จะเป็นรถที่แบบว่าจอดโชว์เฉยๆจอดโชว์อยู่บน stand บน ramp อะไรพวกนี้คือลูกค้าหรืออะไรพวกนี้ขึ้นไปเปิดไม่ได้เลยยกเว้นเจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานเกี่ยวข้องกับแบรนด์ Mitsubishi Motor นะครับถึงจะขึ้นไปขยับรถได้เปิดรถได้อะไรอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับรถล็อตเนี้ยของ Big Up แล้วก็ Big Auto เนี่ยเป็นรถ display ทั้งหมดเลยท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นรุ่น Plus Prime แบบนี้นะครับ Plus Ultra หรือว่ารุ่น Athlete ก็ตามเนี่ยรถ display ทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมการันตีให้เลยนะครับว่าไม่ว่าคุณจะเลือกรถรุ่นอะไรไปก็ตามคุณจะได้ตัวรถที่ไม่ผ่านการใช้งานมาก่อนครับ ถามว่าประวัติการ service มีไหมคันนี้ต้องกราบขออภัยครับไม่มีท่านผู้ชมเพราะว่าตัวรถมันใหม่จริงยังไม่มีการบำรุงรักษาหรืออะไรเลยนะครับเอาง่ายๆอ่ะเอาไปใช้งานอ่ะคุณยังต้อง run-in อยู่เลย นะครับเพราะมันใหม่จริงคราวนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาแวะดูในส่วนของความเปลี่ยนแปลงในโมเดลนี้แล้วก็เรื่องสเปคของตัว Plus Prime กันบ้างนะครับเอาเรื่องความเปลี่ยนแปลงในเรื่องดีไซน์ก่อนอันนี้เราเห็นได้ชัดอยู่แล้วนะหน้าแบบนี้มานะฮะถ้าไปเทียบกับตัว Triton โฉมที่แล้วอ่ะมันจะสวยกันคนละแบบ Triton โฉมที่แล้วเขาจะมาแบบแนวโฉบเฉี่ยวหน่อยติดสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงนะครับแต่สำหรับโมเดลนี้ฮะชัดเจนเลยว่ามาแบบดุดันแข็งแกร่งเลยนี่ ใหญ่ๆเลยเห็นไหมฮะ แล้วก็ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับเขามีการอัปเกรดแล้วก็เปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ Hyper Power ตัวใหม่ด้วยท่านผู้ชม ทั้งนี้ผมไม่ได้บอกว่าตัวเครื่องยนต์เก่าไอ้ MIVEC มันไม่ดีนะ เครื่องยนต์ดีเซล MIVEC ของมิตซูเป็นเครื่องที่ดีอยู่แล้วท่านผู้ชมดีเร็วประหยัดน้ำมันแล้วก็แรงด้วยนะ แต่แค่ว่ามันค่อนข้างที่จะกระโชกโฮกฮากไปหน่อยเวลาใช้งานอ่ะคือหา feel ขับนิ่มๆไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฮะแต่ใครที่ชอบ feel นิ่มๆเนี่ยเครื่อง Hyper Power เขาจะให้ได้นะครับนิ่มนะแต่ว่าไม่ได้ทิ้งเรื่องความแรงแรงกว่าเดิมนะท่านผู้ชมประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิมด้วย แต่ได้ความ smooth มาแทนความกระโชกโฮกฮากนั่นเองนะครับใครชอบนิ่มๆยังไงก็ถูกใจคันนี้ได้แน่นอนนะครับส่วนเรื่องระบบตัวรถเองนะครับเห็นว่าเป็นรุ่น Plus Prime ใช่ไหม ระบบไม่แย่นะเอาจริงๆนะครับเซตไฟหน้าทั้งหมดเลยเนี่ย LED หมดเลยนะท่านผู้ชมไฟ Daytime Running Light LED นะครับไฟหลักหน้ารถตรงนี้ LED ไฟตัดหมอกพวกนี้ก็ LED หมดนี่ขนาดตัวสายราคาประหยัดนะผมว่าเอ้ยอันเนี้ยเราก็พอเพียงไปเยอะแล้วนะซึ่งถ้าหากว่าใครสงสัยว่าเฮ้ยออปชั่นแบบเนี้ย Big Auto เราตั้งราคาไว้ไม่เกิน 600,000 ใช่ไหมแล้วป้ายแดงราคาเท่าไหร่ป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ 893,000 บาทท่านผู้ชม เพิ่มอีก 7,000 ก็ 900,000 บาทแล้วราคาป้ายแดงค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นครับใครที่เล็งไว้อยู่แล้วแต่ลังเลอยู่นะป้ายแดงราคาสูงไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้ถ้าคุณแบบอยากจะประหยัดเยอะๆนะผมแนะนำครับลองเก็บเนี่ยรถคันนี้ไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกก่อนเนาะก่อนที่จะออกรถอะไรอย่างนี้ครับเพราะว่าผมยืนยันตรงนี้เลยนะรถคือเป็นรถป้ายแดงจริงนะท่านผู้ชมแต่ราคาเนี่ยมันเป็นราคามือสองนะเพราะมันช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าเราได้ไปเยอะสร้างความคุ้มค่าในการใช้งานรถได้เป็นอย่างดีนะครับก็ลองเก็บไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับก่อนที่คุณจะเลือกซื้อรถมือหนึ่งมือสองอะไรแบบนี้นะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวลองมาต่อในเรื่องของดีไซน์กันต่อท่านผู้ชม เรื่องด้านหน้าจบไปแล้วเนาะคราวนี้มาดูดีไซน์ด้านข้างกันบ้างนะครับตัวล้อตัวอะไรพวกนี้ก็ลายสมมาตรตามมาตรฐานอยู่แล้วนะครับอันนี้ยางใหม่โรงงานอยู่แล้วไม่เปลี่ยนไม่อะไรทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็เส้นสายด้านข้างเองเนี่ยนี่มาแบบ มีเส้นชัดเจนนะครับส่วนใหญ่เส้นจะน้อยลงนะเนี่ยเส้นสายตัวถังจะน้อยลงนะครับถ้าโฉมที่แล้วเขาจะแบบเน้นเส้นสายเยอะหน่อยเน้นความโฉบเฉี่ยวนะแต่อันนี้มันจะเน้นความดุดันนะครับส่วนเรื่องสภาพท่านผู้ชมนี่ อย่างละสีดำดูง่าย รอยขนแมวไม่มี ใหม่กริบเลยอ่ะ ผมสรุปง่ายๆอย่างนี้เลยแล้วกันเรื่องสภาพเนาะ ถ้าผมเอาป้ายแดงมาใส่ คือรถป้ายแดงอ่ะ เป็นอย่างนั้นเลยสภาพเป็นอย่างนี้หมดเลยท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดีไซน์ด้านหน้านะครับด้านข้างและสภาพค่อนข้างที่จะใหม่นะครับแม้กระทั่งตัว liner ด้านหลังตรงนี้เองอ่ะไม่มีบรรทุกของหนักอยู่แล้วฮะรถมันใหม่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเดิมทีเนี่ยตอนที่ Big Up เราได้รถมาเนี่ยจะไม่มี liner ให้นะครับคราวนี้เราก็เลยอ่ะสั่ง liner จาก Mitsubishi Motors Thailand และ liner แท้นะของศูนย์แท้เลยนะครับมูลค่าน่าจะประมาณสัก 4,700 ยังไม่รวม VAT นะครับอันนี้เราติดตั้งแถมให้ลูกค้าทุกท่านฟรีเลยนะครับไม่ต้องไปเสียเงินซื้ออะไรมาเพิ่มแล้วนะครับอ่ะคราวนี้ท่านผู้ชมมาดูสภาพในห้องโดยสารกันสักนิดๆหน่อยๆดีกว่าเนาะก็อย่างในห้องโดยสารเองเนี่ยเปิดมาผมยังได้กลิ่นวัสดุใหม่ๆจากโรงงานอยู่เลยท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นพวกกลิ่นเบาะหนังอะไรพวกนี้กลิ่นพลาสติกกลิ่นงานประกอบต่างๆในตัวรถอะกลิ่นวัสดุต่างๆเนี่ย กลิ่นใหม่พวกนี้มันยังตีขึ้นจมูกอยู่เลยเนาะเพราะว่าผมเองอ่ะผมก็อยู่ป้ายแดงมาหลายปีเหมือนกันนะแล้วผมจะชินกับกลิ่นพวกนี้ครับคือเปิดไททันคันนี้ปุ๊บกลิ่นที่คุ้นเคยลอยมาแล้ว ค่อนข้างใหม่จริงนะฮะตัวเบาะเองรอยนั่งอะไรพวกนี้ก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับรถใหม่มากนะฮะแล้วก็ผมเสริมอีกอย่างหนึ่งเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมนะหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยต้องการรถกระบะที่นั่งสบายที่สุดเลยนะ เอาแบบ ไม่สนเรื่องระบบก่อนไม่สนเรื่อง feel ขับแต่ต้องการตัวรถที่แบบนั่งโดยสารสบายที่สุดผมจะแนะนำ Mitsubishi Triton ท่านผู้ชมใครที่เคยใช้รถของ Mitsubishi มาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็น Mirage Attrage นะครับ Xpander Pajero อะไรอย่างนี้นะครับ Outlander นะฮะคือถ้าใครเคยใช้อ่ะทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า แถวที่2ของผู้โดยสารอ่ะ นั่งสบายกว่าแบรนด์อื่นเยอะซึ่งเป็นอย่างนั้นจริงๆนะผู้ชม Mitsubishi เขาเก่งเรื่องนี้ <laughs> ในเรื่องการทำที่นั่งของแถวที่2ให้นั่งสบายเพราะฉะนั้นนะครับใครที่มองว่าอยู่ว่าเราจะเอาตัวรถไปใช้ในเชิงลักษณะครอบครัวด้วยอันนี้ไม่มีปัญหาเลยครับเหมาะสมมาก นะฮะคุณบรรทุกของหนักก็ได้นะฮะแต่ผมเชื่อว่ารถสไตล์แบบนี้ สี่ประตูแบบนี้ส่วนใหญ่ใช้เป็นรถครอบครัวเนาะคือมันสวยอ่ะไม่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเอาแบบไปบรรทุกของหนักสักเท่าไหร่หรอกนะฮะอ่ะแต่ครับท่านผู้ชมทั้งนี้ก็จะเหลือในเรื่องของ feeling การขับเลยใช่ไหมครับจำได้ไหมที่ผมว่าเครื่อง Hyper Power ตัวใหม่เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะออกแบบมาดีนะครับคือความแรงมีแรงกว่าตัวไมเบรกแบบเดิมนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิมด้วยแต่ว่าเขาได้ความ smooth มากขึ้นเนี่ยแต่ว่ามันจะ smooth ประมาณไหนแรงประมาณไหนแล้วก็ตัวเครื่องยนต์ตัวรถเนี่ยจะใหม่เหมือนรถป้ายแดงเหมือนที่ผมบอกหรือเปล่ายังไงก็เดี๋ยวผมไปทดลองขับให้ท่านผู้ชมดูเลยดีกว่านะครับ เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปทดลองขับกันเลยนะครับแต่เดี๋ยวผมขอเซตเบาะให้มันชิดๆหน่อยแล้วกันเพราะว่ามีเกม manual เนาะ ไม่ได้ขับนานแล้ว นะฮะ เอ๊ะแต่ผมชอบหัวเกียร์สวยของมิตซูเนี่ยฮะออกแนวแบบพวกนะพวกรถ sport car เลยเนี่ย ทำมาดีเลย นะฮะแล้วก็พวกฟังก์ชันพวกระบบอะไรพวกนี้จัดเต็มอยู่แล้วทันสมัยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวรถเขาก็เป็นพวกตัว All New ใช่ไหมฮะส่วนเรื่องสภาพเองเหมือนที่ผมบอกเลยทั้งด้านหลังด้านหน้าสภาพคือมันรถใหม่ท่านผู้ชม กลิ่นรถใหม่ก็มีกลิ่นแอร์ใหม่เลย ทุกอย่างใหม่หมดนะครับแล้วก็จอเองนะครับนี่รองรับ Android Auto รองรับ Apple CarPlay หมดเลยนะครับถามว่าตัวจอเขามีความแตกต่างจากพวกที่เป็น อะไรนะรุ่น Athlete หรือว่ารุ่น Plus Ultra ตรงไหนบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าตัวจอใช้คนละซอฟต์แวร์ใช้คนละฟังก์ชันนะครับสำหรับ Athlete แล้วก็ Plus Ultra เนี่ยเขาจะมีพวก Navigator ติดรถนะแต่อันนี้ไม่มีครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเนี่ยเรามี Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เลือกปรับมุมมองกล้องอะไรพวกนี้ได้หมดนะฮะกล้องชัดอยู่นะ ฮะอ่ะส่วนแอร์เองนะครับก็ดิจิตอลนะออโต้นะครับ ไม่ต้องแยกอิสระก็ได้นะเอาแค่นี้พอแล้วเนี่ย ขอเย็นๆพอแล้วเนี่ย เนี่ยสบายๆเนี่ยใช้ง่ายๆนะครับมีความเป็น physical อยู่เนาะ ช่องต่อไฟอะไรพวกนี้มีเหมือนด้านหลังเลยนะครับ USB-C มี USB-A มีนะครับช่อง 12 โวลต์มีนะครับ Wireless Charging อยู่ตรงนี้ เนี่ยพอแล้วเนี่ยแค่นี้ท่านผู้ชมราคาไม่ข้าม600,000ได้รถใหม่แบบนี้เลยได้ฟังก์ชันเทคโนโลยีใหม่ด้วยนะครับพวงมาลัยเองก็รู้สึกว่าตัวนี้เขาจะทำมาควบคุมง่ายขึ้นนะ มาเดี๋ยวมาลองขับกันเลยดีกว่านะครับก็ ใครที่แบบว่า เราเขาเรียกว่าไงนะ เพิ่งหัดขับรถเกียร์ธรรมดามาก่อนเนี่ย Triton จะเหมาะสมนะผู้ชมผมให้ดูแบบนี้ก่อนนะสมมติผม คลายคลัตช์ใช่ไหมถอยเบรกมาแล้วแบบมีจังหวะบางทีแบบเราไม่เก่งอ่ะเรายังใช้รถประเภทนี้ไม่เก่งใช้เกียร์ manual แบบนี้ไม่เก่งแล้วบางทีมันจะมีจังหวะแบบเนี่ย ดับอย่างนี้ถูกไหมท่านผู้ชมสวนคลัตช์ไปได้เลยนะเขาจะติดให้เลยนะเพราะฉะนั้นแบบขับไปแล้วแบบดับกลางทางไม่ต้องห่วงครับคุณไม่ต้องไป push start หรืออะไรฮะคือถ้ารถมันดับกลางทางโดยที่แบบเราคลายคลัตช์ไม่สัมพันธ์กับรอบเครื่องอะไรพวกนี้เครื่องมันจะดับใช่ไหมไม่ต้องห่วงครับ สวนคลัตช์ไปเลยฮะเครื่องสตาร์ทติดให้เลยเนี่ยเหมาะกับมือใหม่ด้วยฮะ นะฮะ ก็ ผมก็หวั่นๆอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ผมไม่ได้ขับเกียร์ manual มานานแล้วเหมือนกัน รถเกียร์ manual เนี่ยยิ่งกระบะไม่ค่อยได้จับเท่าไหร่เลย นะฮะแต่มาขับก็รู้สึกว่ายังขับง่ายเหมือนเดิมนะเกียร์ก็ไม่ได้แข็งนะผู้ชม เกียร์ smooth เกียร์นุ่มนะครับ เครื่องอะไรก็ยังเร่งดีอยู่เหมือนเดิมนะ ไม่แข็งนะครับเกียร์ไม่แข็งคลัตช์ไม่แข็งจะไม่เหมือนรถฟอร์ดท่านผู้ชม พวก Ford Ranger ถ้าเป็นแบบเกียร์ manual จะแข็งๆหน่อยมันจะติดแบบสปอร์ตต้องออกแรงเยอะหน่อยแต่นี้สบายๆเลยนะฮะนุ่มๆเลย แต่ถ้าถามว่านุ่มเท่าพวก Revo หรือว่า D-Max ไหมไม่ยังไม่ถึงขนาดนั้น แต่ก็นุ่มอยู่นะฮะ ไม่ได้แย่มากโอเค เนี่ยแล้วออกตัว smooth นะเอาจริง คือเขาไม่มีความกระโชกโฮกฮากเหมือนสมัยที่เป็นเครื่อง 2.4 MIVEC อ่ะ ไปง่ายๆ smooth smooth สบายๆง่ายๆนะครับอ่ะเดี๋ยวออกถนนใหญ่ก็เช่นเดิมท่านผู้ชมผมก็จะขับให้เหมือนแบบอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับจะ พยายามไม่ใช้ความเร็วอะไรเยอะมากเท่าไหร่แต่ถ้าเจอทางโล่งๆมีโอกาสให้ใช้ความเร็วก็จะลองเหยียบใช้ดูเนาะ นะฮะอ่ะไป เนี่ยเครื่องออกตัว smooth ท่านผู้ชมเห็นไหมมันไม่มีกระตุกหรือกระชากเลย ทั้งๆที่ผมก็ไม่ได้ขับเกียร์ manual มานานแล้วเหมือนกันนะ คนที่แบบ ขับเกียร์ manual มาแล้วไม่ได้ขับมานานพอมาขับอีกทีมันจะมีแบบ เหยียบเขาเรียกไงนะเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์ไม่ค่อยสัมพันธ์กันเท่าไหร่ซึ่งตอนนี้ผมเป็นอย่างนี้ แต่ผมก็ไม่รู้สึกถึงอาการที่มันกระชากนะเนี่ย ยัง smooth smooth อยู่เลยเนี่ยรถยังใหม่ทุกอย่างใหม่หมดเลยท่านผู้ชมและช่วงล่างเนี่ย แม่งนิ่มอยู่เลยเนี่ย ใหม่หมดจริงๆท่านผู้ชมคันนี้ นะฮะ สบายๆได้เลยเหลือๆเลยนะจริงๆคือใช้งานแบบไม่ต้องซีเรียสเยอะเลยอ่ะผมอยากให้ ลองมองแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับคือไม่ผิดนะถ้าแบบว่าเราไป เลือกออกรถป้ายแดงอ่ะมันดีท่านผู้ชมรถป้ายแดงมันดีอยู่แล้วนะแต่แค่ว่าราคามันสูงเนาะเพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าโอเคอยากจะได้รถใหม่ๆจริงๆนะแต่แบบประหยัดเงินเยอะๆก็ลองเนี่ยเก็บไว้เป็นตัวเลือกได้ มัน save เงินได้เยอะจริงนะท่านผู้ชมเพราะว่าผมขับผมยังรู้สึกเลยว่ารถต้อง run-in น่ะ คือ run-in ในที่เนี้ยมันจะเป็นแบบว่า ชิ้นส่วนหลายๆอย่างมันยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่เนาะ ถ้าพ้นสักเนี่ยตอนนี้มันเลขไมล์มัน400นะครับถ้าพ้นสัก1,000 กิโลไปเนี่ยเครื่องจะแน่นขึ้นครับระบบเบรกอะไรพวกนี้มันจะดีขึ้น แต่อันนี้มันโอเคอยู่แล้วนะคือ feel รถใหม่ป้ายแดงเป็นแบบนี้เลยท่านผู้ชม ไม่มี feel รถมือสองนี่หว่าคันเนี้ย ไม่มี feel รถมือสองเลย คือมือสองอย่างน้อยมันต้องมี feel แบบว่าผ่านการใช้งานมาหน่อยจะต้องรู้สึกแบบว่าเอ้ยมันไม่แน่นอ่ะมันจะมีอย่างนี้หน่อยมือสองมันจะมีติดๆหน่อยเนาะแต่เนี้ยทุกอย่างลื่นไหลแน่นหมดเลยโอ้โห โอเคนะ เนี่ย แล้วก็ manual Triton ก็ไม่ได้ขับยากเลยเนี่ย ลื่นๆสบายๆ นะครับแล้วก็ พวกฟังก์ชันหายห่วงนะผู้ชมมันรถโมเดลใหม่นะครับทุกอย่างมันก็ตามยุคตามสมัยอยู่แล้วนะครับแม้ว่าแผง ตัวหน้าจอเนี่ยเขาจะเป็นดิจิตอลกับอนาล็อกผสมกันเนาะแต่ว่า รูปแบบหลักๆเวลาดูเราก็ดูนะตัวเลขเลขมงเลขไมล์อะไรพวกนี้ อย่างสบายๆนะครับแล้วถามว่าตัวรถแบบนี้เครื่อง Hyper Power เนี่ยนอกจากว่าจะดีขึ้นแรงขึ้น ประหยัดขึ้นประมาณไหนต้องบอกว่าประหยัดขึ้นเยอะท่านผู้ชมอย่างตัวไมเวกอ่ะ มันก็ประหยัดอยู่แล้วนะแต่นั้นถ้าเราใช้งานในเมืองมันก็จะอยู่สักประมาณ 10-12 กิโลลิตรประมาณนี้นะครับแต่อย่างคันนี้ ผมดูจากเนี่ย น้ำมันตอนนี้มีอยู่ครึ่งถังนะครับขับได้400โล ครึ่งถัง400โลถ้าเต็มถังก็มี800อ่ะเพราะฉะนั้นอัตราประหยัดผมว่าอยู่ rate แบบ 14-16 กิโลลิตรได้เลยอ่ะเนี่ย ทำมันดีขึ้นนะฮะ ชอบเอาจริง นานๆทีมา จับรถเกียร์กระปุกเกียร์ธรรมดาแบบนี้มัน ก็เปลี่ยน feel ดีเหมือนกันนะ ส่วนใหญ่เลยจับแต่พวกเกียร์ออโต้เนาะ นะฮะอ่ะ เดี๋ยวลองเล่นๆหน่อยแล้วกันเนาะนี่ ถอนเกียร์หน่อยดูสิกระชากเยอะไหม แม่ไม่เลยนี่ คือรอบมันดีดขึ้นผมถอนเกียร์นะแต่ว่าอาการรถแบบว่ากระชากหน้าทิ่มท้ายยกไม่มี โอ้โหทุกอย่างใหม่หมดเลยเนี่ย นะฮะ มันสบายๆได้จริงๆคันนี้ มาเดี๋ยว ลองเข้าโค้งหนึบๆดูหน่อย <laughs> หนึบไหมเดี๋ยวดูหน่อย นี่ แอบติดรถบรรทุกโอ้โห ไม่เป็นไรเขาไม่ไปงั้นเราไปแล้วกันนะเข้าโค้งเกียร์5เลยนะลองดู <laughs> นะฮะนี่ โอ้โหนิ่งท่านผู้ชมนิ่ง ไม่เป๋เลยเห็นไหม ไม่มีอาการแบบเป๋เลยนะแม้ว่าจะเข้าโค้งมาความเร็วสักเมื่อกี้น่าจะ65 66ประมาณเนี้ย ไม่มีเป๋เลยทุกอย่างยังไปปกติอยู่เลยนะครับ และที่ผมชอบก็คือประทับใจเลยดีกว่าเรื่องพวงมาลัยเนี่ยเขาทำมาดีขึ้นนะผู้ชม ไททันโฉมที่แล้วพวงมาลัยไม่ใช่แบบนี้มันจะหนักๆหน่อยมันขับมันต้องออกแรงแต่เนี้ยขับสบาย เป็นรถครอบครัวแบบชิวๆได้เลยอ่ะคันนี้ นะฮะ แต่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีที่ให้ผมวิ่งเท่าไหร่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอทางตรงแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมตอนนี้ผมอยู่เกียร์4นะเดี๋ยวจะลอง ดูอัตราดูนะฮะเดี๋ยวมันจะมีสะพานให้ขึ้นนะว่าอยู่เกียร์ประมาณนี้นี่ข้างหน้าเป๋แล้วโตต้า <laughs> นะฮะแต่เราไม่เป๋เราแบ่งเรานะฮะถอนเกียร์กันเดี๋ยวดูลองขึ้นสะพานสักเกียร์4ดูหน่อยฮะว่าขึ้นไหวไหม ปกติขึ้นสะพานต้องไปเกียร์2เกียร์3นะ ผมเกียร์5เลยก็ได้มา ดูหน่อยว่าขึ้นไหวไหม ไหวเลยแหมสบายได้ขนาดนี้ นะฮะ ตอนนี้เกียร์4นะครับก็ความเร็วไต่ขึ้นมา70นะครับรอบเครื่องกว่า 2,000 ปุ๊บผมเปลี่ยนซ้ำเปลี่ยนเป็นเกียร์5ฮะมาไป ตอนนี้ความเร็วสัก80นะฮะรอบเครื่องประมาณสัก 1,500 รอบเนี่ยมาตรฐานเครื่องยนต์ดีเซลที่ดีๆมันจะเป็นประมาณนี้ท่านผู้ชมแล้วก็รถเองเขาก็จะมีเกียร์6 speed นะครับคือตอบสนองทุกย่านความเร็วอยู่แล้วไม่ว่าเราจะขับรถตีเปล่าแบบนี้นะครับหรือว่าจะบรรทุกโดยสารเยอะบรรทุกของหนักคือตอบโจทย์หมดเลยอยู่ที่ว่าเราจะเลือกนำไปใช้งานแบบไหนนะแต่ผมมองว่าเอาจริงๆอ่ะรถสไตล์แบบนี้ส่วนใหญ่ถ้าเป็น4ประตูยกสูงเนาะ ซื้อไปก็ ไม่ค่อยเอาไปบรรทุกหนักเท่าไหร่ถ้าไม่จำเป็นนะส่วนใหญ่ก็จะแบบบรรทุกกันแบบ100 กิโลอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็เน้นนั่งในห้องโดยสารนะ เพราะว่าห้องโดยสารเองไททันเขาจะได้เปรียบอะ คือไม่ได้พูดถึงเรื่องความกว้างนะแต่พูดถึงเรื่องความนั่งสบายท่านผู้ชม คือเบาะหลังอ่ะก็นั่งสบายอยู่แล้วนะครับคนขับเองเบาะอะไรพวกนี้การออกแบบตัวเบาะเขาก็ทำมาให้แบบเรานั่งแล้วรู้สึกนั่งสบาย นะฮะ หรือว่ารถมันใหม่ด้วยแหละมั้งผมว่านะทุกอย่างมันก็เลยแบบดูดีไปหมดด้วยแหละ มันลื่นปื้ดทุกอย่างลื่นไหลนะฮะใช้งานง่ายๆผมว่าคุ้มนะ ราคาไม่ถึง600,000แบบเนี้ย นี่ถ้า run-in เรียบร้อยมันจะขับดีกว่านี้อีกนะ เสียดายจังนะฮะ เลขไมล์มันค่อนข้างน้อยเนี่ย400เองเนี่ย นะครับก็เผื่อว่าใครได้ไปใช้งานนะครับแล้วอยากจะรู้ว่า แล้ว run-in จะต้องทำยังไงไม่ต้องทำอะไรเลยครับคุณขับปกติแบบนี้แหละ ขับไปเรื่อยๆปกติเลยฮะขอแค่แบบว่าพยายามอย่า kick down บ่อย ขับปกติไปฮะอย่าไป kick down บ่อยจะใช้ความเร็วสูงก็ใช้ได้แต่แบบค่อยๆแบบ แตะคันเร่งไปอะไรเงี้ยไม่ต้องไปกดมิดนะ เนี่ย run-in ก็ขับปกตินะฮะ โอเคนิ่งนะ เนี่ย ชิวๆได้นะเนี่ย นิ่งๆสบายๆนะ แล้วก็ ถามว่าเก็บเสียงดีไหมนะครับสำหรับ Triton เก็บเสียงดีเก็บเสียงช่วงล่างดีนะครับข้างบนเองนะครับเสียงลมเสียงอะไรก็เข้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ส่วนเสียงเครื่องอ่ะดีเซลก็ต้องบอกว่าเป็นแทบทุกแบรนด์นะ มันจะมีเสียงเครื่องเข้ามาประมาณนึงอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นรถกระบะดีเซลเนี่ยเวลาเรากดคันเร่งไปรอบเครื่องเราตีขึ้นมาเนี่ยเสียงเครื่องมันจะเข้ามาหน่อย อันนี้เป็นทุกแบรนด์นะบอกก่อน นะแบรนด์ที่เก็บเสียงดีหน่อยก็จะเป็น Ford Ford Ranger ก็จะเก็บเสียงดีกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาหน่อยแต่พวก Revo D-Max อะไรพวกเนี้ยนิสสันนาวาร่าเนี่ยก็จะประมาณนี้แต่เก็บเสียงได้ประมาณนี้อยู่แล้วนะเครื่องยนต์ ถามว่าคุ้มประมาณไหนนะคันนี้ผมก็ต้องบอกงี้ท่านผู้ชมถ้ามีให้คะแนนนะ100เต็ม100ผมให้ทะลุ100ไปเลยดีกว่า มันไม่มีอ่ะแบบเนี่ย สภาพป้ายแดงอย่างเงี้ยเครื่องก็ลื่นทุกอย่างก็ลื่นไหลทุกอย่างเป็นป้ายแดงหมดเลยอ่ะแต่ราคามันหายไป 300,000 อย่างเงี้ย คือต่อให้ไปซื้อป้ายแดงโอเคมันมีส่วนลดแหละป้ายแดงอ่ะแต่มันไม่มีทางได้ส่วนลด 300,000 อ่ะนึกออกปะ นะฮะเพราะฉะนั้นแบบถ้าเรื่องความคุ้มผมก็ให้เกิน100อ่ะยังไงก็เกินอ่ะท่านผู้ชมมันเป็นรถใหม่เลยอ่ะ แต่ราคามันก็ <laughs> มันประหยัดไปเยอะเนาะ นะครับแล้วก็สำหรับ ใครที่แบบว่าเฮ้ยสนใจนะฮะแต่ว่าอยากจะแบบ ฟรีดาวน์ได้ไหมอะไรแบบนั้นฟรีดาวน์ได้นะ ราคามันประหยัดท่านผู้ชมนะครับแล้วก็คันนี้ถ้าฟรีดาวน์น่าจะอยู่ผ่อนอยู่สักประมาณ 10,000 เนาะฟรีดาวน์ดาวน์ 0% อย่างเงี้ยฮะ ผ่อนไป14งวดโอ้แต่ถ้ามีงบประมาณดาวน์ผมก็แนะนำให้ลงงบประมาณดาวน์นะฮะ มันจะได้ช่วยประหยัดเรทผ่อนเราหน่อย นี่ผมอยู่เกียร์6ไม่ไปไหนเลยเมื่อกี้ ไม่ได้ขยับเลยนะครับเลยกลับมาเกียร์3เนี่ยวันนี้รถเยอะหน่อย เนี่ย ที่ชอบเนี่ยมัน smooth หมดเลย สังเกตดูนะเมื่อกี้ผมขับมันไม่มีอาการกระตุกหรือกระโชกห้างเลยนะ มันนิ่งๆเนียนๆไปเลยเนี่ย แล้วก็เนี่ยไม่โยนไม่อะไรด้วยฮะ ทั้งที่ผมอ่ะเนี่ยผมรู้นะว่า ผมว่าไม่ได้ขับเกียร์ manual นานนะสังเกตดูผมขับแบบ คือเหยียบคลัตช์ กับคันเร่งไม่สัมพันธ์กันอะ แต่คือมันก็ไม่มีออกอาการกระตุกหรืออะไรทั้งนั้นเลยเนาะ นะครับ ก็ถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะสนใจรถกระบะ All New Mitsubishi Triton นะครับคือไม่จำเป็นต้องเป็นตัว Plus Prime แบบนี้นะใครสนใจแบบรุ่นสูงกว่านี้อย่าง Plus Ultra Big Auto แล้วก็มีพร้อมจำหน่ายนะครับในสภาพแบบนี้เลย นะครับหรือเป็นตัว Athlete ก็ได้นะครับสภาพก็เป็นแบบนี้เลยนะครับอายุรถหลักเดือนเลขไมล์หลักร้อยทั้งนั้นเลยแล้วก็ราคาค่อนข้างประหยัดจากรถใหม่กันไปได้สัก 3-4 แสนอะไรประมาณนี้ถ้าว่าท่านผู้ชมสนใจรถกระบะ All New Triton 2ยังไงก็ลองพิจารณาดูของทาง Big Up ก่อนได้นะครับซึ่งผมการันตีเลยว่าไม่ว่าคุณจะเลือกคันไหนไปใช้งานอ่ะ คุณไม่มีผิดหวังแน่นอน ต้องบอกแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นี่คือรถกระบะป้ายแดงชัดๆเลยอ่ะ ตอนนี้ผมขับผมรู้สึกว่าแบบ มันไม่ใช่รถมือสองอ่ะอย่างรถมือสองอ่ะมันจะมี หลาย ๆ อย่างที่ยังไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะคือผ่านการใช้งานมาประมาณหนึ่งถูกไหมแต่สำหรับคันนี้ผมขึ้นไปขับแล้วผมแบบโอ้โหมันลื่นไปหมดเลย นะครับลื่นไปหมดแล้วก็สัมผัสได้ถึงความที่เราจะต้อง run-in ตัวรถด้วยเพราะว่าตัวเครื่องยนต์นะครับชิ้นส่วนอะไรต่างๆนะครับผ้าเบรกอะไรพวกนี้มันยังไม่เข้าที่เข้าทาง ผมรู้สึกถึงสิ่งนั้นด้วยอ่ะเนี่ยฮะนี่คือรถป้ายแดงในราคามือสองเลยผมพูดอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมนะครับต้องการรถกระบะสภาพใหม่จริง ๆ เลยนะ แต่ว่าประหยัดเงินในกระเป๋าไปได้เยอะมากๆเนี่ยผมแนะนำเนี่ยนะ All New Mitsubishi Triton คันนี้แหละผมประหยัดไป 300,000 กว่าบาทอะแต่คุณได้รถป้ายแดงชัดๆเลย นะฮะค่อนข้างคุ้มนะครับ ส่วนท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจรถ All New Mitsubishi Triton อยู่แล้ว แล้วตัดสินใจที่จะออกรถกับทาง Big Auto แล้วก็ Big Up เนี่ยผมแนะนำให้เข้าไปที่เว็บไซต์ bigautocar.com ก่อนนะครับ ไปทำเรื่องลงทะเบียนครับแล้วค่อยจองครับแล้วก็ค่อยออกรถภายในเดือนนี้ครับคุณจะได้รับส่วนลดไปเพิ่มฟรีๆ10,000 บาทเลยนะครับแล้วก็สำหรับ All New Mitsubishi Triton นะครับทุกรุ่นย่อยเลยแล้วก็ทุกสีด้วยนะครับสามารถเข้าร่วมโปรแกรมดอกเบี้ยพิเศษ 1.29 อันใหม่ตัวนี้ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม และสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มีบัตรเครดิตและอยากจะรูดบัตรเครดิตไว้ชำระค่าใช้จ่ายในการออกรถกับทาง Big Auto แล้วก็ Big Up เนี่ยสามารถรูดบัตรเครดิตได้เลยนะครับโดยไม่เสียดอกเบี้ยสูงสุดด้วยกันถึง 6 เดือนครับส่วนท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจนะอยากจะนัดหมายเข้าแบบลองจับหน่อยลองขับได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบว่าอยากจะดูตัวรถจริงๆ อยากจะสัมผัสจริงๆเนี่ยนัดหมายติดต่อเข้ามาที่ Big Auto แล้วก็ Big Up ได้เลยนะครับทางเรามีทีมงานที่ปรึกษาการขายมืออาชีพพร้อมให้คำแนะนำแล้วก็ดูแลตลอดเวลานะครับ ส่วนตอนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วถูกใจยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้จากทาง Big Auto แล้วก็ Big Up นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยครับ สวัสดีครับ